ค่ะตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ตึกเดอะไนน์พระรามเก้านะคะเราจะขึ้นไปดูบริษัท Jeunesse Global Thailand กันค่ะว่าเป็นอย่างไรนะคะไปด้วยกันเลยค่ะ ค่ะบริษัท Jeunesse Global Thailand นะคะอยู่ที่ชั้นสิบเจ็ดค่ะ ค่ะแล้วก็ด้วยความรวดเร็วนะคะเราก็มาถึงชั้นสิบเจ็ดกันแล้วค่ะเชิญเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบริษัทของเรานะคะ Jeunesse Global ประเทศไทยค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเชิญด้านในค่ะ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของเคาน์เตอร์ต้อนรับนักธุรกิจนะคะรวมถึงลูกค้าที่จะมาออเดอร์สินค้านะคะเราก็จะมีพนักงานคอยต้อนรับทุกท่านบริเวณนี้เลยค่ะ ตามกันมานะคะ ส่วนเมื่อทุกท่านนะคะได้ออเดอร์สินค้าแล้วนะคะก็สามารถที่จะมารับสินค้าได้บริเวณนี้นะคะเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยต้อนรับทุกท่านเช่นเดียวกันค่ะ ยังมีอีกหนึ่งส่วนนะคะที่น่าสนใจค่ะก็คือบริเวณนี้นะคะจะเป็นบริเวณซึ่งเราได้เตรียมไว้เพื่อต้อนรับนักธุรกิจทุกท่านนะคะให้สามารถมานั่งพักผ่อนหรือมานั่งคุยธุรกิจได้ณบริเวณนี้เลยค่ะ มาอีกนิดนึงนะคะสำหรับห้องนี้ค่ะพิเศษมากเลยนะคะสำหรับนักธุรกิจระดับ วี ไอ พี นะคะเราเรียกกันว่า Diamond Lounge ค่ะทุกครั้งที่เข้าไปนะคะก็จะต้องผ่าน กุญแจตรงนี้ค่ะคนอื่นเข้าไม่ได้เลยนะคะ ค่ะและเชิญมาด้านนี้อีกนะคะเราเดินกันเข้ามาอีกสักนิดนึง ห้องประชุมห้องแรกนะคะเป็นห้องประชุมเล็กค่ะซึ่งเราได้จัดกลุ่มย่อยนะคะในส่วนของการบรรยายต่างๆหรือหากนักธุรกิจท่านใดนะคะที่อยากจะต้องการ meeting เป็นแบบ small meeting นะคะก็สามารถมายืมใช้ห้องนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ตามมาอีกหนึ่งห้องนะคะ สำหรับห้องนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะใช้ได้ประมาณ หนึ่งร้อยท่านขึ้นไปนะคะเราก็จะมาอยู่ที่ห้องนี้กันทุกๆวันพฤหัส ทุกๆวันอังคารและวันพฤหัสนะคะเราจะมาที่ห้องนี้เพื่อที่เราจะได้ ทราบถึงเรื่องของ เจ เจ โอ บี นะคะทุกท่านจะได้ทราบถึงว่าบริษัทของเราเป็นมายังไงนะคะรวมไปถึงแผนการตลาดและสินค้าด้วยค่ะทุกวันอังคารและวันพฤหัสนะคะ ไปอีกห้องหนึ่งค่ะ เป็นที่ที่เราสาม เข้ารับการอบรมนะคะ หรือ training ของทางบริษัทได้มากมายเลยทีเดียวค่ะ มาพบกับห้องใหญ่กันเลยค่ะ นี่นะคะสำหรับบริเวณนี้นะคะก็คือห้อง Meeting Room ห้องใหญ่ของเรานะคะ สามารถจุคนได้ถึง สองร้อย กว่าคนเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็เรามีนะคะในส่วนของหน้าจอ แอล ซี ดี นะคะรวมถึงสื่อต่างๆนะคะ ไว้คอยแนะนำแล้วก็ ให้ทุกท่านนะคะได้ทราบถึงความรู้เกี่ยวกับบริษัทของเรานะคะในส่วนของ Jeunesse Global Thailand ค่ะ และสำหรับตรงนี้นะคะก็จะแนะนำในส่วนของ J-Train ค่ะ บริษัท Jeunesse Global Thailand ของเรานะคะมี J-Train ก็คือระบบที่จะทำให้ทุกท่านสามารถสำเร็จไปด้วยกันกับเราได้ค่ะ
All night. Wake up the club and let's go all out, all out. More drink for us, toast
ทุกๆวันอังคารและวันพฤหัสบดีนะคะ ในเวลา หนึ่งทุ่มถึง สองทุ่มครึ่งค่ะ เรามาพบกันที่นี่กับ เจ เจ โอ บี นะคะ และที่สำคัญค่ะ อยากจะพูดถึงตรงนี้นะคะ ในส่วนของ J Start ค่ะ J Start นี้นะคะ เราจะจัดกันทุกๆวันเสาร์ที่ หนึ่ง ที่ สาม และที่ ห้า ค่ะ โดยที่มีคอร์สที่ใกล้ที่สุดนะคะ ก็คือวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะคะ หรือวันเสาร์นี้แล้วนะคะ อยากให้ทุกท่านมามากๆเลยค่ะ ท่านใดที่เคยมาแล้วนะคะ มาซ้ำค่ะ เพราะว่าคุณจะได้พบกับ หก วิทยากรนะคะ ที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับบริษัทของเรา รวมไปถึงสินค้าต่างๆ มากมายนะคะ มารู้กันว่า The Power of Social Media นั้นเป็นอย่างไร แล้วพบกันวันเสาร์นี้นะคะ
Got what you tryna sell? I ain't already brought, brought. Gotta let go, pedal to the floor. So incredible, so much better with the glow. Ready for the show, like I'm singing Hey Joe. Do it like a pro, let the good times roll.